สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์โดยคุณครูณัฐยาประสงค์เงินโรงเรียนมารีพิทักษ์เรามาพบกันในหน่วยที่ 16 นะคะ ยานพาหนะและ คมนาคม สาระการเรียนรู้เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับยานพาหนะทางบก ยานพาหนะทางน้ำยานพาหนะทางอากาศ การปฏิบัติตามกฎจราจรและ ความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ ในวันนี้เป็นวันที่ 4 ของสัปดาห์ เด็กๆก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆจะได้ทบทวนบทเรียนที่เรียนมาแล้วเกี่ยวกับการคมนาคมทางน้ำนะคะเด็กๆ การคมนาคมทางน้ำก็คือการเดินทาง โดยใช้ยานพาหนะทางน้ำนะคะ โดยการที่เราจะไปอีกที่หนึ่งจุดหมายอีกที่หนึ่งโดยใช้ ยานพาหนะที่อยู่ในน้ำเช่น มีอะไรบ้าง เรือพายเรือแจวเรือหางยาวนะคะ เรือสำเภาเรือใบเรือดำน้ำ เรือขนส่งสินค้าบรรทุกสินค้าอันนี้คือยานพาหนะที่อยู่ทางน้ำนะคะ การคมนาคมก็คือการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เช่นเราอยู่บ้าน ฝั่งนี้โดยที่มีแม่น้ำลำคลอง ขั้นกลาง นะคะแต่เราต้องการที่จะ ข้ามแม่น้ำไปอีกด้านหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำธุระ เราก็ต้องเดินทางด้วยการอาศัย เรือพายถ้าเป็นลำคลองที่เล็กๆเราก็จะใช้เรือพายแต่ถ้าเป็นลำคลองที่ใหญ่ ที่มีกระแสน้ำแรง เราก็ใช้เรือหางยาวที่มีเครื่องยนต์นะคะอันนี้คือการข้ามฝั่ง แต่ถ้าเราต้องการที่จะ ขนสินค้า ที่มีจำนวนเยอะเราก็ต้องใช้เรือบรรทุกสินค้านะคะ แล้วเกี่ยวกับการทางทหาร ก็จะมีเรือดำน้ำสำรวจ ร่องน้ำสำรวจความปลอดภัยใต้น้ำ ว่ามีใครบุกรุกน่านน้ำของเราได้ไหมมาหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับการคมนาคมทางน้ำนะคะ และยานพาหนะ ที่เกี่ยวกับทางน้ำ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้การปฏิบัติ ตนตามกฎจราจรนะคะ ก่อนอื่นเรามา อ่านเนื้อเพลงก่อนหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลายอีกครั้งค่ะ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุด ให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะคะ
จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป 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 เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นเพลงข้ามถนนนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นสีขาวสีดำที่อยู่ตรงถนนนี้เขาเรียกว่าทางม้าลายนั่นเอง เขาบอกว่า มาดู สัญญาณไฟสีแดงสัญญาณไฟสีเขียวนะคะ หมายถึงอะไร สัญญาณไฟเขียวหมายถึงให้รถผ่านไป เราจะข้ามถนนได้ก็ต่อเมื่อสัญญาณไฟแดงขึ้นนะคะ ถ้าสัญญาณไฟแดงขึ้นเมื่อไหร่ เราสามารถข้ามถนนได้ แต่ถ้าขณะที่ไฟเขียวอยู่ เราจะเดินข้ามถนนได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะอันตรายเพราะรถกำลังแล่นไปนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยระหว่างเดินทางนะคะ การปฏิบัติตน ตามกฎจราจรก็คือ เมื่อเขามีกฎให้เราปฏิบัติ เราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ เราต้องเดิน ข้ามถนนตรงจุดที่กำหนดให้เมื่อกี้ครูแพนบอกแล้วว่า เขาเรียกว่า ทางม้าลายนะคะจะมีลักษณะสีขาวและสีดำ ตรงนี้เป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ และ เราจะไม่ยื่นแขนออกนอกรถนะคะ เมื่อนั่งรถ ยื่นแขนออกข้างนอกรถได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะหากมีรถที่ขับสวนมา แล้วเรายื่นแขนออกไป รถที่สวนมาอาจจะชนแขนเราหรือศีรษะเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามยื่นแขนยื่นขาหรือศีรษะออกไปนอกรถขณะที่รถกำลังแล่น เห็นไหมคะว่า ไม่ว่าจะคน สัตว์ หรือว่า ทุกคนต้องเดิน ข้ามถนนทางม้าลายนะคะ เมื่อรถผ่านมา เห็นคนยืนรอ ถ้าสมมติว่าตรงจุดทางม้าลาย ไม่มีไฟเขียวไฟแดง คนขับรถก็ต้องสังเกตว่าณจุดนั้น มีคนรอที่จะข้ามถนนหรือเปล่ารถเขาก็จะหยุดให้เรา ผ่านไปก่อนนะคะอันนี้คือทางม้าลาย ส่วนตรงนี้ เขาเรียกว่าสะพานลอยนะคะสะพานลอยมีอยู่ด้านบนถนน คนผ่านไปผ่านมา บางครั้งข้ามถนนก็อาจเกิดอันตรายได้ รัฐบาลเขาก็สร้างถนน ขอโทษนะคะ สร้างสะพานลอยให้คนข้ามขึ้นไปข้างบนเพื่อความปลอดภัยนะคะ มีรถวิ่งข้างล่างเราก็สามารถเดินขึ้นสะพานลอยไปข้างบนได้ อันตรายจากยานพาหนะนะคะ ถึง เราจะระวังเราคนขับจักรยานคนขับรถระมัดระวังแค่ไหนถ้ามีสติ ต้องมีสติเท่านั้นนะคะ สติเท่านั้นที่จะ ไม่ให้เกิดอันตราย สมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ขับรถไปเล่นโทรศัพท์ไป อันตรายเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ขับรถแล้วเล่นโทรศัพท์เด็กๆต้องบอกนะคะว่า เดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะคะ อันตรายจาก รถชนเครื่องบินตกเรือล่มนะคะ นี่คือการ เดินข้ามถนนโดยการใช้สะพานลอยที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ นี่ก็คือการข้ามถนน โดยใช้สะพานลอยข้าม นะคะ บางจุดจะไม่มีสะพานลอยแต่จะมีทางม้าลาย รถก็จะหยุดให้คนเดินนะคะ และปฏิบัติตามกฎจราจร นี่คือทางม้าลายบางที่อาจจะเป็นสีแดงหรือสีแดงขาวหรือบางที่อาจจะเป็นสีแดงดำนะคะ นี่คือ สะพานลอยนะคะข้ามถนนอันนี้คือทางจราจรนะคะ ทางม้าลายสำหรับให้คนข้ามถนนค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้ววันนี้ เกี่ยวกับการปฏิบัติตน นะคะในการ ข้ามถนนทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยที่สุดก่อนข้ามถนนเด็กๆอย่าลืมมองซ้ายมองขวานะคะมองซ้ายอีกครั้งมองขวาอีกครั้งว่า มีรถผ่านมา หรือเปล่า ถ้ามีรถเราต้องหยุดก่อนนะคะ และข้ามถนนตรงทางม้าลายและสะพานลอยเท่านั้นนะคะถึงจะปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่ง ถนนจะมีฟุตบาทสำหรับคนเดิน แต่ไม่ใช่ฟุตบาทสำหรับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาผิดกฎหมายทันทีเลยนะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามกฎจราจรนะคะไม่ขับรถเร็วข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ ก่อนข้ามถนนก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าปลอดภัยที่สุด วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะแต่เด็กๆจะข้ามถนนคนเดียวไม่ได้นะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้น คุณค่าพระวรสารข้อที่2ก็คือความจริง ข้อที่18ก็คืออภัยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมดูแลสุขภาพเด็กๆด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ